แม่ขออีก 2 วันนัดแถลงเดชาประสาน FBI ล่าบังแจ็คไม่โกรธแม่โยนปมมือถือวันที่ 25 พฤษภาคมทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของแม่แตงโมแถลงข่าวถึงประเด็นมือถือแตงโมอยู่ที่ใครและภาพของแตงโมที่ปรากฏในเฟซบุ๊กทนายเดชากล่าวว่าประเด็นมือถือแตงโมได้รับการยืนยันจากแม่แตงโมว่าอยู่ที่บังแจ็คโดยส่งไปยังสหรัฐอเมริกาการส่งดำเนินการทางไปรษณีย์โดยแม่แตงโมดำเนินการเองทั้งหมดซึ่งบังแจ็คติดต่อมาหาแม่และคุยกันบ่อยจนสนิทโดยบังแจ็คอ้างกับแม่ว่ามีพยานหลักฐานสำคัญจนทำให้แม่เชื่อว่าเป็นฆาตกรรมทนายเดชากล่าวว่าส่วนประเด็นซื้อมือถือแม่ไม่ได้พูดบอกเพียงว่าหลังรับมือถือจากตำรวจสภ.นนทบุรีต้องการค้นหาความจริงว่าลูกตายเป็นฆาตกรรมหรือไม่จึงได้ติดต่อ Apple ประเทศไทยเพื่อกู้ภาพโดยมีทั้งภาพทั่วไปและภาพไม่เหมาะสมแต่ดำเนินการไม่ได้จากนั้นได้หลงเชื่อบังแจ็คว่าสามารถกู้ภาพได้และอาจบ่งชี้ว่าเป็นการฆาตกรรมโดยพบมี2ภาพที่ลบไปเป็นภาพใส่ชุดนอนในโรงแรมที่ยังกู้ไม่ได้โดยไม่เกี่ยวข้องกับคดีแต่บังแจ็คอาจนำข้อมูลไปให้ยูทูบเบอร์คนดังว่ามี2ภาพเก่าๆกว่า1ล้านภาพไปเชื่อมโยงและเชื่อมไปยังยูทูบเบอร์คนดังสุดท้ายก็ไม่มีภาพนี้เมื่อถามว่าบังแจ็คนำมือถือไปเพราะอะไรทนายเดชากล่าวว่าแม่บอกว่าบังแจ็คจะนำไปค้นหาพยานหลักฐานจึงหลงเชื่อและส่งไปโดยแม่ขอเวลา2วันและจะพูดเองแต่วันนี้ให้ตนพูดก่อนสรุปคือมือถืออยู่กับบังแจ็คทำให้การดำเนินการทางเฟซบุ๊กน่าจะเป็นฝีมือของบังแจ็คเมื่อถามถึงภาพลับที่ส่งไปหาคนสนิททนายเดชากล่าวว่าแม่น่าจะทราบและไม่ขอตอบว่าที่ผ่านมาแม่โกหกหรือไม่ให้คิดกันเอาเองโดยแม่เครียดและไม่สามารถรอ2วันได้เพราะตนจะเสียไปด้วยวันนี้เลยขอถามแม่และแถลงข่าวไปให้เรื่องจบส่วนมือถือจะถามแม่ว่าจะตามกลับมาหรือไม่โดยแม่อ้างทำไปเพราะเจตนาดีที่ทำทนายเดชากล่าวว่าแม่ไม่เคยแจ้งล่วงหน้าจะให้บังแจ็คโดยวันที่มีข่าวก็ถามแม่ไปด้วยซึ่งส่งไปสหรัฐได้ประมาณ2สัปดาห์แล้วแต่ไม่แน่ใจว่าส่งไปวันไหนส่วนค่าส่งมือถือประมาณ 2,000 กว่าบาทส่วนค่าตอบแทนยังไม่ชัดอะไรที่ไม่ชัดไม่พูดดีกว่าไม่อยากกล่าวหาโดยเฉพาะเรื่องเงิน 2-3 แสนบาทเมื่อถามว่ามีคนอื่นรับทราบหรือไม่ทนายเดชากล่าวว่าปกติแม่จะทำคนเดียวไม่เคยปรึกษาใครเมื่อถามว่าแม่จะแจ้งความบังแจ็คหรือไม่ทนายเดชากล่าวว่าแม่บอกขอเวลาคิด2วันและจะแถลงข่าวโดยแม่ไม่ได้เล่าให้ฟังว่าตอนนี้คุยกับบังแจ็คหรือไม่เหตุผลที่ให้บังแจ็คไปเพราะอยากกู้ภาพที่เชื่อว่าแตงโมกำลังโดนกระทำแม่ไม่ได้มีเจตนาปล่อยรูปที่ไม่เหมาะสมตอนแรกแม่เชื่อบังแจ็คมีเจตนาที่ดีทนายเดชากล่าวว่าบังแจ็คควรหยุดเพราะการละเมิดสิทธิ และพรบคอมเป็นความผิดโดยประสานพื้นที่สหรัฐให้ประสาน FBI ตรวจสอบแล้วทางเรื่องการกระทำและหนังสือเดินทางทนายเดชากล่าวว่าส่วนตัวยืนยันยังทำหน้าที่ทนายความต่อรอให้แม่หายเครียดก่อนแล้วจะคุยให้แม่ต้องระวังทั้งการแถลงข่าวและการกระทำทุกอย่างโดยลูกชายก็เป็นห่วงตอนนี้เป็นห่วงเรื่องสุขภาพจิตคุณแม่เพราะมีหลายคนเข้ามาให้ข้อมูลว่าเป็นการฆาตกรรมและให้แจ้งความซึ่งเป็นห่วงคนกลุ่มนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ